หรอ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 
นักเรียนหยุดไปได้แล้ว
ครูครับพวกมันมาสาย
เราไม่ไหวแล้วนะ
สองมาตรฐานนะ
นี่ได้ยินนะชมฉันใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้นะจ๊ะมันไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
ฉันก็ชอบ
ดูสิทำไมแม่ค้าทำกับเคแบบนี้ก็ไม่รู้ว่า
ใช่ คุณนึกออกแล้ว
สวัสดีครับผมเทพครับ
อ่ะเฮ้ย จะเฮ้ยอะไรนักหนาวะ
เรื่องวุ่นๆของชาวคณะวัยแสบที่จะมาสร้างความป่วนกับการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ติดตามความน่ารักทะเลนและวายป่วงได้ที่ New Generation วัยแสบเทวดาป่วนเริ่มป่วนพร้อมกันกันยายนนี้บนช่อง YouTube กสทช.